หากเอ่ยถึงลุ่มแม่น้ำบางปะกง หลายๆคนก็ต้องนึกถึงจังหวัดฉะเชิงเทราที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลย แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับความสวยงามของที่ที่ถูกเรียกว่าอันซีนแห่งบางปะกง และดินแดนแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าค้นหา ไปครับเกาะล้อพาเที่ยวกับจังหวัดฉะเชิงเทราเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ
ผมจะพาทุกคนไปตลาดใหม่หนึ่งร้อยปีที่ฉะเชิงเทรานี่พี่แคน
ไปดิ
ระหว่างไปทำอะไรไปเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรก็ไปไหว้พระไง
อ๋อ
ค่ะโอ้วันนี้สายบุญ
สายบุญดีแล้วก็วันนี้เราจะไปกินอะไรกัน
ไหนพี่
เมลอนแล้วเมลอนเลย
อ่า
เฮ้ยกินเมลอนแล้วด้วยแต่ว่าผมไปไม่ถูกเนี่ยพี่เปิดแมปกันได้ไหม
แค่
ได้ดี
นี่ตลาดใหม่หนึ่งร้อยปี ปุ๊บ
อ่า
โอ้โห ไอ้ Honda City คันนี้ดีนะ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมา
ผมว่าราคามันคุ้มมากเลยนะ Honda City e:HEV พี่
เอ้
เป็นตัว Minor Change เฉพาะปีนี้ด้วยที่เราเอามาวันนี้จะเป็นรุ่น
ย
เอส วี ปกติเนี่ย Honda City เขาจะมีตัว อาร์ เอส ที่ขายดีอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่การตกแต่งอ่ะอาจจะปรับลงมาแต่ว่าได้เรื่องของความประหยัดมากขึ้นพี่
อืม
เออตอนคือตอนนี้ไม่มีเทอร์โบนะแต่ว่าแรงเหมือนกันลอง
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีปกติตัว อาร์ เอส มีเทอร์โบใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นในเรื่องของระบบไฟฟ้ามาช่วยแทนคือความเร็วช่วงต้นอ่ะผมว่าดีกว่า
อ่า อ่า
แต่ความเร็วปลายๆอาจจะต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือประหยัดน้ำมันแบบสุดยอด
อ่าใช่แน่นอนพี่
ถึงแล้วครับ ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีแห่งนี้เป็นตลาดโบราณที่บอกเลยว่ามีความเป็นมาร้อยปีสมชื่อส่งต่อวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น เป็นชุมชนชาวจีนริมน้ำมาตั้งแต่รุ่นอาม่าอากงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจอดรถให้ตรงเส้นกันซะหน่อยเพราะว่ารถคันนี้เขามาพร้อมกับกล้องมองหลังที่ทำให้การถอยจอดของเราเนี่ยง่ายสุดๆเลย พร้อมปรับหมุนได้ถึงสามระดับกันเลยทีเดียว
รอทีมงานพร้อม ตอนนี้เรามาจอดกันที่ The Brown House เป็น feel เหมือนแบบโรงแรมในที่แห่งนี้นะ นี่พี่ ไอตอนที่เราขับรถเข้ามา เราจะเจอกับ street art อันนี้ ซึ่งผมว่ามันแบบสวยมากเลย อันนี้คือได้ feel เก่าแล้ว แล้วก็ก่อนอันเนี้ยผมไปคุยกับพี่คนหนึ่งมา เขาบอกว่าสาเหตุที่ชื่อว่าตลาดบ้านอ่ะ เพราะว่าบริเวณรอบๆเนี้ยคือมันเป็นตลาดที่เหมือนกับว่าคนเขาทำอาหารกันอยู่หลังบ้านแล้วก็มาขายกันหน้าบ้าน ก็เลยเรียกว่าตลาดบ้านแล้วมันใหม่ช่วงนั้นก็เลยเรียกว่าตลาดบ้านใหม่
ตลาดบ้านใหม่เป็นตลาดที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อสมัยรัชกาลที่ ห้า การค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าเป็นการค้าขายผ่านการพายเรือ เนื่องจากอยู่ติดกับริมแม่น้ำบางปะกง ภายในตลาดบ้านใหม่ยังคงสภาพอาคารบ้านเรือนเหมือนสมัยก่อนไว้อยู่หลายจุด เรียกได้ว่าเกือบทั่วตลาดเลย แต่อาจจะมีบ้านเรือนบางพื้นที่ที่มีการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความเก่าแก่ของตลาดนี้หมดเสน่ห์ไป และได้ความเก่าแก่บวกกับความคลาสสิก ตลาดแห่งนี้ถูกจัดยกย่องให้เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของผู้คนริมแม่น้ำบางปะกง พวกเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยก็ต้องมาแวะดื่มชาร้อนๆกับกาแฟที่ร้านของเฮียคุณกันสักหน่อย มีมีชาอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็จะมีมีมีชาดำชาเย็นอย่างเงี้ยครับเป็นชาไทยอะครับนี่ตั้งแต่สมัยกงเลยครับ
อ๋อ
ที่ร้านนี้เปิดมาประมาณมากกว่าเจ็ดสิบปีอะครับ
โหถ้าเป็นพวกแบบว่าโกโก้อะไรอย่างงี้มีอะไรแนะนำไหมครับ
มีครับโกโก้ก็จะเป็นพวกเนี่ยดั้งเดิมก็คือตานางพยาบาล
อ่าเป็นแบบคลาสสิกเลย
ใช่ใช่จะจะเป็นดั้งเดิมที่คนทานโกโก้ก็จะทราบครับ
ครับ ครับผม งั้นผมเอาโกโก้ร้อนแล้วกันฮะ
โกโก้ร้อนได้ครับ
ครับ
นี่พี่
อืมเราก็เนาะมากินกินแล้วก็มาแอบคุยกับคุณป้าอีก
ไม่ พี่ พี่พี่ต้องไงมาดูนี้คือเนี่ยมันจะเป็น feeling เหมือนแบบครัวหลังบ้านก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นแบบครัวจริงจังอะครัวที่แบบว่าเปิดร้านอาหารได้เลยอะ
อืม อืม อืม
ไอ้ก็มาแอบดูป้า
มันทำมองป้าคุณป้า
ป้าครับรู้สึกแปลกไหมครับมีลูกค้ามามองอย่างนี้
ป้าครับยิ้มให้ผมหน่อยครับ
ทำอะไรนะครับต้มข่าไก่อะครับ
ต้มมะระกับต้มขาหมูอะค่ะ
ขายไหมครับ
อืม
ขายอยู่
อุ้ย
อ๋อนี่ไง
ป้าสมจิตพาเราเข้ามาในครัวนะครับผมเป็นครัวแบบ feel พื้นบ้านเลยอันนี้คือต้มอะไรนะครับ
อันนี้ต้มขาหมูอยู่นี่ค่ะ
โอ้ย
จะขายตอนเย็นค่ะ
หอมมากเลยอะ
เดี๋ยวหนู
อย่างตอนเย็นนี่ก็ขายดีเลยป่ะครับ
ขายค่ะ แล้วก็อันนี้ต้มมะระ
โอ้ครับ
ค่ะ เตรียมไว้ตอนเย็นจ้ะ
หุยหอมอะ ปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินต้มมะระแต่ว่าต้มมะระเนี่ยหอมมากเลยอะ
เดี๋ยวหนูลองทานมันไม่ขม
น่ากิน ใช่หรอ
เดี๋ยวลองชิมดู
จริงๆเนี่ยผมชอบกลิ่นของแบบ feel ต้มมะระนะครับเป็นแบบว่าหอมๆดีแต่ผมไม่ชอบต้มมะระที่มันขมแค่นั้นเลยแต่ถ้าอันนี้
อันนี้ไม่ขมค่ะ เดี๋ยวลองได้เลยนะคะ
ได้ครับผมนี่ใครจะได้มาแบบผมฮะนี่มา feel ครัวจริงๆอย่างนี้
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับหูย โหคุณป้าคุณป้าใจดีมากเลยครับ
เองไปทำอะไรอ่ะ
ผมก็ต้องนี่เลย
แกน
แอะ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 ผมจะกินโชว์พี่พี่ไม่รู้ซะแล้วผมกำลังจะได้ชิม
ทำอะไรอ่ะ
ต้มมะระสูตรเด็ด นี่นะครับ แล้ว อันนี้ที่ป้าเปิดเป็นร้านได้หรือเปล่าครับ
ตอนเย็นเนี่ยเปิดเป็นร้านอาหาร
อ๋อ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ถ้าวันไหนหนูได้มาหนูก็มาชิมก๋วยเตี๋ยวที่นี่ได้เลย
ชื่อร้านอะไรอะครับ
ร้านกาแฟยาคุณนะคะแต่มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อตอนเย็นก็จะมีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ตอนเสาร์อาทิตย์เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตอนเช้า
อ๋อโอเค
แล้วตอนเย็นเป็นร้านอาหาร
อ๋อแบ่งอย่างนี้เข้าใจแล้ว
จ้ะ
ได้ครับนี่แวะตามมากินกันได้นะครับคุณป้าเขาใจดีมากเลย
เดินเที่ยวตลาดอยู่เพลินๆแต่ต้องมาหยุดกับร้านนี้เลยครับร้านเรือขุดไม้สักจำลองแห่งตลาดบ้านใหม่เรือสำเภาที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เนี่ยเขาทำจากไม้สักทั้งลำเลยนะครับผมใครที่มาตลาดบ้านใหม่แห่งนี้ก็สามารถแวะมาซื้อเป็นของฝากได้หรือจะเอาไปตั้งไว้เพื่อเสริมฮวงจุ้ยก็ได้นะครับแหมงานฝีมือต้องที่นี่เลยจริงๆ
ตอนนี้ทุกคนเราจะไปกันที่ร้านบ้านป้าหนูนะครับผมเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเลยของชาวแปดริ้วบอกเลยว่าเมนูทุกอย่างเนี่ยเป็นสไตล์อาหารไทยที่อร่อยแบบอร่อยมาก
เคยกินหรอ
เออก็นั่นดิก็นี่ไงนี่ไงพี่ถึงต้องไปลองเออไม่ลองจะรู้ได้ยังไงว่าอร่อยจริงหรือเปล่าแต่ว่าร้านมันขึ้นชื่อไงพี่
ต้องไปลองไปลอง เออ ต้องไปลอง อ่าต้องลองดิต้องลองดิของดี
อ่า แต่ร้านอยู่ไหนเนี่ย
นั่นนั่นน่ะดิหลงแล้ว
ร้านอยู่ไหนเนี่ยเออ
นี่นี่ไป
อ่านี่ร้านป้าหนูนี่ และเนี่ยทุกคนเป็นเมนูอาหารของบ้านป้าหนูนะทุกคนนี่ซึ่งเมนูที่ไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือนี่ครับปลาช่อนลุยสวนอ่ะมันคือที่มาของชาวแปดริ้วนะนะนี่ที่คนฉะเชิงเทราเขาจะเรียกกันเองว่าชาวแปดริ้วมันมาจากปลาช่อนพี่ เพราะว่าปลาช่อนนี่เนี่ยตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วเวลาตัดออกมามันจะได้แปดริ้วเขาก็เลยเรียกกันเองว่าเป็นชาวแปดริ้วนะครับผมนี่ที่มาเลยแล้วก็เมนูนะก็มีอีกหลายอย่างนะนี่เมนูถือว่าอร่อยเลยทุกคนใครอยากจะมากินเมนูขึ้นชื่อของฉะเชิงเทราต้องมาเลยครับกับบ้านป้าหนู อร่อยจริงๆ
สำหรับใครที่อยากหาที่เที่ยวที่เดินเล่นถ่ายรูปแนะนำเลยครับที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีที่ฉะเชิงเทราแห่งนี้รับรองว่าถ่ายรูปสวยเท่ๆแน่นอนและของอร่อยราคาถูกมากและถึงเวลาที่ผมจะพาทุกคนไปดูความอันซีนแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงกันขึ้นรถ Honda City Hatchback e:HEV เอส วี ที่นั่งสบายตลอดการเดินทางไปเที่ยวกันต่อเลย
ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับกับวัดโจโลนะทุกคนเป็นหนึ่งในวัดที่มีพระอุโบสถที่สวยงามมากๆเลยเป็นพระอุโบสถสีทองแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จะมีการทาสีทองทั้งหลังแบบนี้เลยทั้งภายนอกและภายในมีความสวยแล้วก็งดงามอลังการมากๆเลยทุกคนโดยข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งนะครับผมด้วยเป็นลายช้างลายพญานาคแล้วก็ลายธรรมจักรแบบนี้นะครับผมและตรงกลางเนี่ยก็จะมีบุษบกยอดฉัตรนะครับผมส่วนกำแพงด้านนอกเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนของกำแพงแก้วชั้นนอกนี่เห็นไหมเขาก็จะมีการตกแต่งนะครับผมนี่ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะครับและนี่เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของวัดโจโลเลยนะครับผมนี่ ยอด วัดปากน้ำโจ้โล้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาสมัยอยุธยาตอนปลายมีอายุราวๆสองร้อยปีมาแล้วซึ่งในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของกองทัพพม่าในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชและพระเจ้าตากสินเป็นฝ่ายชนะจึงได้มีการสร้างเจดีย์ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะและส่วนคำว่าวัดโจโลนั้นมาจากการที่พระเจ้าตากสินมหาราชวางแผนรบเข้าโจมตีทหารเมียนมาโดยการโล้เรือตามลำน้ำให้ทหารเมียนมาตายใจว่ามาลำพังแต่หารู้ไม่ทหารไทยซุ่มล้อมโจมตีจนได้รับชัยชนะเลยเรียกกันว่าเจ้าโลแต่มีการเพี้ยนเสียงมาเป็นโจโลและบริเวณที่ตั้งของวัดนี้อยู่ปากน้ำเลยกลายมาเป็นที่มาของชื่อวัดปากน้ำโจโล หลังจากที่เราทำบุญกันนะครับรู้สึกสบายใจขึ้นมาเยอะเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะกลับมาหิวอีกแล้ว <laughs> นี่แต่ที่ต่อไปผมจะพาทุกคนไปกินเมลอนกันนี่เป็นร้านที่เขาจะเอาเมลอนมา adapt เป็นหลายเมนูเลยพี่
อืม
คือปกติแล้วเนี่ยพวก
อันนี้คุยกับใครคุยกับพี่
เอาคุยทุกคนไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็คือแบบเขาปกติอ่ะมันจะมีคนที่เขาเอาเมลอนอ่ะมากินกับเป็นของคาวอยู่นะ แบบเอามากินกับพวก cold cut พวก Parma ham พวกพวกแฮมอะไรเงี้ยพวกแฮมเค็มๆอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเอาไปทำเมนูอื่นที่ไม่ใช่
อืม
cold cut ด้วยของหวานในเพียบเลย
อ่า
อ้าวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ต้องรอดูกัน
อ่ามีโคขุนไหม
โคโคขุนน่าจะโพยานคำแล้ว
เอ้าเห็นมีโคคัส
ไม่ไม่ใช่แล้วพี่ไปทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปที่บ้านเมลอนกันครับ ไปกินเมลอนแบบจัดเต็มกันเลย
ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่บ้านเมล่อนเดสเซิร์ตเป็นอีกหนึ่งของดีที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราการเดินทางเนี่ยก็ขับมาตามถนน สามศูนย์สี่ ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร จะไปชิมกันครับว่าเมลอนเนี่ยมันจะเอามาทำอาหารอร่อยขนาดไหน ตอนนี้ทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับบ้านเมล่อนเดสเซิร์ตนะครับผมต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะตกแต่งได้สวยมากเลยแต่ว่าถ้าพูดถึงสิ่งที่ peak ที่สุดในที่นี่ก็คือในเรื่องของอาหารครับผมเพราะว่าเมนูทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะมีการ adapt โดยการเอาเมลอนมาปรุงเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีสวนเมลอนของเขาเองเลยทุกคนซึ่งแน่นอนครับนี่เมนูที่ adapt มาก็จะมีตามนี้เลยครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเมลอนที่เอามากินเป็นของคาวนะครับถ้าเอาแบบใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมานะก็จะเป็นแบบเมลอนกินกับ Parma ham อย่างเงี้ยเป็นแบบพวก cold cut อะคือแบบมันจะมีความแห้งๆเค็มๆแล้วก็บวกกับความหวานความฉ่ำของเมลอนแต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน advance ไปกว่านั้นเยอะเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นนี่ครับปานิปุริทุกคนอาจจะเคยกินปานิปุริแล้วแต่ว่าสังเกตไส้ข้างใน ข้างในเนี่ยแทนที่เขาจะใช้มะเขือเทศเขาจะใช้เป็นในส่วนของเมลอนนะครับผมนี่แล้วก็ทาโก้ทาโก้ก็จะคล้ายๆกันเลยปกติทาโก้เนี่ยไส้เนี่ยเขาจะใส่เป็นในส่วนของมะเขือเทศอันเนี้ยก็จะใช้เป็นเมลอนนะครับก็จะมีความหวานฉ่ำมากกว่าแล้วก็มาพร้อมกับกุ้ง spicy ด้วยอันเนี้ยน่ากินมากและผมมั่นใจมั่นใจเลยว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นอันนี้นี่
ทุกคนลองทายดูไม่ใช่ใบเตยนะฮะเป็นข้าวผัดเมลอนนะครับผมนี่มีเนื้อเมลอนมาให้ตรงนี้ด้วยแล้วก็อันนี้เนี่ยที่น่ากินมากๆเลยก็จะเป็นเบคอนย่างนะครับกับเมลอนย่างเขาบอกว่าเมลอนเนี่ยพอเอาไปย่างแล้วเนี่ยบวกกับซอสบาร์บีคิวมันจะเพิ่มความฉ่ำเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยแล้วก็อันนี้ครับเอามาโชว์เนี่ยนี่ เมลอนของสวนเขานั่นเองนะครับคือเต็มอิ่มมากๆใครที่ชอบกินนะผมบอกเลยต้องลองมาที่นี่ให้ได้สักครั้งมาเราก็มาถึงกันแล้วก็ต้องขอจัดซะหน่อยครับผมนี่ลองเมนูแรกเลยปานิปุริราดกับซอสพิเศษของทางร้านแบบนี้นะครับ นี่จัดเลย อือ ทุกคนผมบอกจากใจเลยว่าร้านนี้เนี่ยห้ามพลาดกับบ้านเมล่อนเดสเซิร์ทร้านอาหารและคาเฟ่สไตล์แอฟริกามาเที่ยวถ่ายรูปชมสวนเมลอนกลางทะเลทรายชิมเมลอนหวานฉ่ำและช่วงเย็นเนี่ยก็สามารถนั่งชิลฟังดนตรีสดสไตล์อะคูสติกเพราะๆได้ด้วยร้านนี้เนี่ยเขาจะปิดทุกวันพุธนะครับ ทริปการเดินทางของผมในวันนี้มากับรถ Honda City Hatchback e:HEV เอส วี ผมชอบมากๆเลยคันนี้ดูสิครับ ขับมาเที่ยวรวมๆกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร น้ำมันลดไปน้อยมาก เพราะว่าเขามีระบบขับเคลื่อนเป็น Full Hybrid e:HEV เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ผสานพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว พร้อมเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมส่วนระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสรุ่นนี้ขนาด แปด นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ห้องโดยสารกว้างขวาง พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เบาะนั่งเป็น Ultra Seat ที่ปรับเพิ่มพื้นที่ได้ถึง สี่ โหมด อุปกรณ์ถ่ายทำวันนี้ผมบอกเลยว่าเยอะมาก แต่ว่าคันนี้เนี่ยใส่ได้แบบเหลือๆเลยครับ การออกแบบภายนอกมีความเป็นสปอร์ตโดดเด่นมากๆ พร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี มีการดีไซน์กระจังหน้าและกันชนแบบสปอร์ต ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังและกันชนหลัง และเขายังให้ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว รถ Honda City e:HEV เอส วี รุ่นนี้เหมาะกับทุกวัยจริงๆ มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราเที่ยวกันเต็มอิ่มตลอดหนึ่งวัน เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆ มีของดีของอร่อยมากมาย ส่วนใครจะไปทำบุญเดินเล่นชิลถ่ายรูปที่นี่เขาก็มีให้ครบ